สวัสดีค่ะมาพบกับ channel กิจการกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารับคำท้า EP ที่ 9 แล้วนะคะ และอีก EP หนึ่งก็จะครบ 10 เราก็จดมาในสมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อแรกกันนะคะ ข้อแรกคือ squishy ของกินที่น่ากิน ของกินที่น่ากินเดี๋ยวเราขอไปเลือกกันนะคะ โอเคค่ะขออภัยนะคะเขาบอกว่าของกินที่น่ากินเอามายกมา3ชิ้นนะคะเดี๋ยวเราขอไปเลือกก่อนนะคะ โอเคค่ะ ก็มีมินิแซนด์วิชค่ะ โดนัทค่ะ ทาร์ตไข่ค่ะ โอเคค่ะ ไปดูข้อที่2กันเลยค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือเห็นแล้วน่าเอามาบีบนะคะ เราก็เลือกเป็นมัชเมลโล่แล้วกันนะคะ คือมันนิ่ม slow ค่ะ โอเคค่ะ เราไปดูข้อ3กันเลยนะคะ ข้อที่3นะคะคือ squishy สัตว์ที่ไม่ชอบเราก็เลือกมาเป็นปลานะคะ เป็นสัตว์ที่เรา ชอบอยู่แต่ว่ามันไม่ slow แต่ว่าเราก็ไม่ชอบ <laughs> คืออะไรสับสน มันไม่ slow เราก็เลยไม่ชอบนะคะ เราไปดูข้อที่4กันเลยค่ะ ข้อที่4นะคะคือ squishy ที่ slow นะคะ เราก็เลือกเป็นนี่ค่ะ แตงโม มัน slow มาก slow สุดในคอลเลกชัน โอเคค่ะ เราไปดูข้อสุดท้ายนะคะ คือข้อที่5กันเลยค่ะ ข้อที่5ข้อสุดท้ายคือ squishy หน้าเหมือนเรา squishy ชิ้นไหนที่มันมีหน้าเหมือนเราบ้างเนี่ย ขอไปหาก่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีหน้าอะไรเหมือนเราอะ หน้าเหมือนเราเราก็เลือกมาเรียบร้อย น้องเลือกให้เป็นตัวนี้ เหมือนอยู่ เป็นก็อันนี้คือแบบเราชอบมากแล้วเราก็ห่วงมากๆเลยค่ะ ดูความ slow ของมัน โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ EP ที่ 9 นี้เราขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ลาไปก่อน บ๊ายบาย